สวัสดีครับ วันนี้เรามีทุนยี่สิบบาทนะครับ เราจะมาปั้นให้ได้สักสองร้อยพอ ลงต่ำไปก่อนเลย อย่างแรก ดูนะครับ จะได้ไหมครับ ยี่สิบบาทได้สองร้อย สี่ สี่สองรอบแรกต่ำมาแล้วครับ
สอง สี่สี่
สี่สิบบาทแล้วครับ เว็บนี้ไม่รู้เงินเป็นไรไม่ค่อยขึ้นนะครับท่านผู้ชม มาต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเข้าไปอัปเดตมา ทุนยี่สิบนะครับ สี่สิบเลยครับ ตอนนี้เข้าไปเลยครับ จะได้ไม่ได้ สี่เอี่ยวมาแล้ว โอ้โห แปดสิบแล้วครับท่านผู้ชม
หนึ่ง สี่สี่
สวยไหมครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวผมต้อง พักไปอีกช่วงนะครับ ถึงยอดเงินมันจะขึ้น ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะครับ ห้าสี่เอี่ยวครับ
หนึ่ง สี่ห้า
รู้สึกว่าจะได้ประมาณ เท่าไหร่นะไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ตัดช่วงไว้ก่อนนะครับ มาครับต่อเลยครับ ทุนยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้ได้ร้อยสามสิบแล้วนะครับ ต้องหยุดเป็นบางช่วงนะครับ เพราะว่ามันไม่เงินไม่อัพให้เล่นนะครับ เป็นต่ำต่อเลยครับ ผมชอบต่ำครับ ผมชอบต่ำ อันนี้ลงไปห้าสิบบาทเลยนะครับ น้องหมวยว่าไง น้องหมวย ตอนนี้น้องหมวยจะว่าไง หกสอง โอ้โห โดนครับ ตอนนี้โดน
สอง ห้าหก
ดูประวัติครับ ดูประวัติ ประวัติเพิ่งโดนนะครับ ขึ้นมาตั้งนาน ตอนนี้เต็มหน้าเลย หนึ่งสองสามมาแน่ครับ โอ้โหสี่สี่โอ้โหไอ้หน้าหมีครับ
สี่ สี่
ไฮโลโกงครับอย่างเงี้ย
สี่
ไอ้หน้าหมี